ตอนนั้นก็ซื้อทาวน์เฮาส์เพราะว่าไปซื้อเป็นหลังๆมีอาณาบริเวณมันไม่มีปัญญา
อืม อืมอืม
ก็ซื้อทาวน์เฮาส์3-4ชั้น
ครับ
แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยพื้นที่ปลูกสวนนิดหน่อย แต่ปัจจุบันเอาเข้าจริงก็ อยู่กันไม่กี่คนนะเพราะมันเป็นครอบครัวเดี่ยวใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็พอถึงเวลาโหการดูแลมันสารพัด
วุ่นวายอืม
เดี๋ยวน้ำรั่วเดี๋ยวฝนตกน้ำซึมเดี๋ยวท่อประปาแตกไฟฟ้าเดินไว้ชั้นนู้นชั้นนี้อยู่ๆมันเปิดเปิดปิดปิดโอ้วุ่นวายไปหมด
แค่ซ่อมอย่างเดียวก็เป็นลมแล้วเออ
แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นภาระพะรุงพะรังมากทำความสะอาดทีโอ้ยคุณเอ้ย
อืมอืม นึกออก
สี่ห้องห้าห้องเนี่ยอ้วกนะฮะก็แบบ
อืม
ก็มานั่งนึกแบบมันชักไม่คุ้มสถานการณ์มาอยู่แบบนี้ใช่ไหม
อืม
พอเนี่ยหลังจากมีเนี่ยก็คือตัดสินใจใหม่ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่อยู่คอนโด
อืม
นะฮะก็มามองว่าการอยู่คอนโดเนี่ยมันพื้นที่ใช้สอยสัก70ตารางเมตรก็น่าจะพอสมควรแก่เหตุ
อืม
เพราะว่าวันๆก็คืออยู่ข้างนอกซะส่วนใหญ่
อืม
เวลากลับบ้านก็โอเควิถีชีวิตมันจริงๆเนี่ยเราอยู่บ้านแป๊บเดียวนะถ้ามานั่งคิดๆกันจริงๆเนี่ย
อืม ใช่อืม
ก็คือเช้า ตื่นขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้วออกไปแล้วแล้วก็ตะลอนตะลอนอยู่ข้างนอกกลับไปซุกหัวนอนจริงๆ
อาบน้ำอืมอืม
ก็ช่วงดึกๆละสัก2 ทุ่มประมาณนั้นกว่าจะถึงบ้านนะ
ครับ อืม
2 ทุ่มอ่ะดูหนังดูอะไรเนี่ยเสร็จก็เข้าห้องนอนละ
อืม
เพราะนั้นคอนโดมันน่าจะเป็นวิถีชีวิตที่มันลงตัวกว่าการดูแลรักษาอะไรก็ง่ายกว่า
อืม
นะก็เลยตัดสินใจซื้อคอนโด
อันนี้ก็นานาจิตตังจริงๆนะบางคนบอ่กว่าก็คอนโดไม่มีบริเวณแต่ผมกลับมองว่าก็หาคอนโดที่มันมีบริเวณเป็นส่วนกลางเยอะ
ใช คือมันพะรุงพะรังเยอะเวลาถ้าคุณคิดถึงการมีบ้านเดี่ยวเนี่ยอย่างเพื่อนเพื่อนผมหลายคนเนี่ยโอ้โหไปซื้อลำลูกกาอย่างเงี้ย
ๆโอ้โห
ไปซื้อแถวเมืองนนท์อย่างเงี้ยนะก็มันก็ตามไอ้ชานเมืองทั้งหลายที่ขยายตัวไปอยู่แถวมีนบุรีอย่างเงี้ยโอเคคุณได้พื้นที่จริง
อืม อืมอืมอืม อืม
แต่ว่าโอ้โหกว่าคุณจะไปไปมามาไปไปมาค่าน้ำมันกินคุณขนาดไหนใช่ไหม
ขับรถเข้ามาอืม อืม
แล้วก็ค่าดูแลรักษาอีกมหาศาลแต่การอยู่คอนโดมิเนียมมันสบายในความรู้สึกผม เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าคอนโดมิเนียมนี่แหละน่าจะเป็นคำตอบสำหรับวิถีชีวิตอย่างเรา
ผมว่าส่วนหนึ่งมีข้อเกี่ยวข้องไหมครับว่าบางคนเนี่ยเหมือนกับไม่เคยมีบ้านที่มีพื้นที่มาก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใฝ่ฝันอยากจะมี
ก็อันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
อืมอย่างสมัยคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยโหต้องเป็นบ้านจริงๆต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่อย่างผมเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ซื้ออย่างนั้นมาแล้วก็เลยอยากอยู่คอนโด
ฮะ ใช่ ใช่ คือคอนโดมิเนียมเนี่ยมันอาจจะมีข้อเสียเปรียบในมุมว่าถ้าเกิดเราพื้นที่ใช้สอยน้อยเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าต่ำกว่า70ตารางเมตรเนี่ยจะอยู่ยากเหมือนกันจะอึดอัด
อืม
แล้วก็มันไม่มีพื้นที่ที่จะเก็บข้าวเก็บของอย่างบ้านคอนโดผมเนี่ย
อืม
ผมตอนผมออกแบบคือเปลี่ยนเข้าใหม่หมดเลยนะไปทำใหม่เนี่ยผมต้องมีตู้เสื้อผ้า3ตู้ ที่แบบ built-in ใหญ่ๆเพราะ
Walk in เดินเข้าไปได้เลย
เรา รู้ว่าเราเสื้อผ้ามันเยอะแล้วมันพวกกระเป๋าเดินทางพวกนู้นพวกนี้ไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหน
เยอะอืม ครับ
เพราะนั้นยอมอุทิศหนึ่งห้องเลยกลายเป็นห้องแต่งตัวไปเลย
อืม อืม
แล้วก็โอเคห้องนอนเล็กหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะแล้วก็มีพื้นที่ข้างนอกใช้สอยสำหรับนั่งดูทีวีอะไรไป
อืม
แล้วก็มีอะไรล่ะครัวนิดหน่อยก็
ครับ
พออยู่สบายแล้ว
แต่ผมอยู่เล็กๆนะอย่างของผมอยู่40กว่าๆตารางเมตรนะ
นะ เอ๊ะเราคอนโดเดียวกันเนี่ยเนาะ
<laughs> ผมอยู่ประมาณ40กว่าๆตารางเมตรแต่ผมว่าขึ้นอยู่การตกแต่งพี่โก้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตกแต่งให้มันแบบ
อ่า ลงตัวนะ
ลงตัวนะอย่างห้องผมเนี่ยกระจกมันจะเยอะไงเพราะฉะนั้นมันจะดูใหญ่มากใช่แล้วก็อย่างไอประตูกั้นที่เป็นห้องนอนเนี่ยผมเปิดได้ทั้งหมดเลยก็คือสมมติผมไม่ได้นอนเนี่ยมันก็เหมือนกับห้องเดียวกันใหญ่เบ้อเริ่มเลย
มันจะดูกว้าง ฮะ อ่า ฮะ ฮะ เพราะนั้นผมถึงค่อนข้างจะแนะนำเพื่อนฝูงว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีบ้านเดี่ยวอยู่แล้วก็มีไปแต่ถ้ามีหลังสองเนี่ยคิดถึงคอนโดในเมืองดีกว่าส่วนคนที่รุ่นน้องอะไรเงี้ยที่คิดกำลังจะซื้อเนี่ยผมก็จะยุยงส่งเสริมให้ซื้อคอนโด
ครับ อืม อืม
เพราะผมมองว่าเฮ้ยคอนโดมันตอบโจทย์ได้ดีที่สุด
อืม
การเดินทางถึงแม้จะมีรถหลายคนอาจจะมีรถอยู่แต่มันไม่จำเป็นต้องใช้รถตลอดเวลา
ถูกต้อง
มันใช้เส้นทางไอ้ mass transit เนี่ยนะมัน
BTS อืม หรือจักรยานครับผมใช้จักรยานบ่อย
ช่วย แล้วการอยู่ในเมืองเนี่ยมันไปไหนมาไหนสะดวกอย่างเราอยู่ทองหล่อ
ครับ อืม
นิดเดียวเราก็ออกมาแล้วใช่ไหมมันสามารถไปไหนต่อไหนดูหนัง
ใช่
ปุ๊บกลับบ้านไม่ถึง 15 นาทีถึงแล้ว
อืม ถูกต้อง
แล้วถึงจะบอกว่าสุขุมวิทติดก็เหอะนะแต่ว่าไอ้ location เนี่ยมันก็สำคัญใช่ไหมคือ
อืม
เวลาเราคิดก่อนว่าตอนหลักการของผมก็คือว่าคิดก่อนว่าเฮ้ยเรา afford ด้วยมูลค่า
อืม
บ้านหรือคอนโดหรืออะไร
สามารถจ่ายได้แค่ไหนอืม
สักหลังละเท่าไหร่ซึ่งเดี๋ยวจะมีสูตรให้
อืม
แล้วหลังจากประมาณการว่าจะซื้อสักหลังเท่าไหร่แล้ว ก็เริ่มเลือก location ว่าอ้าวแล้ว
อืม
location ไหนล่ะที่มันจะลงตัว
ในราคาเท่านี้ที่สามารถจ่ายได้อืม
ต้อง ทีนี้ คอนโดในเมืองเนี่ยมันก็จะมีแนวเส้นสุขุมวิท
อืม
โดยหลักก็จะเป็น
เส้นรถไฟฟ้า
แนว รถไฟฟ้า
อืม
ตอนนี้ที่บูมบูมก็จะเส้นพญาไท
อ่า
นะฮะแถวช่อง5แถวซอยอารีมาไร่มาเรื่อยเนี่ยขึ้นอุตลุดไปหมดนะ
อ่ากำลังขึ้นกำลังขึ้น สะพานควายกำลังขึ้น
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะแถวนราธิวาสแถวพระราม 2เมนหลักๆมันก็อยู่แถวนี้แล้วก็บางส่วนก็จะไปติดริมน้ำนะ
อ่า อ่า ครับ อืม
ทีนี้ เขาก็บอกว่ามีหลักคิดเหมือนกันว่าคอนโดถ้าคิดให้ดีเนี่ย บางคนบอกกลัวความสูงยิ่งตอนนี้มีข่าวแผ่นดินไหว จะไปซื้อคอนโดที่มัน high rise เนี่ยมันก็
Low rise อืม
เสี่ยงเสี่ยงชอบกลอย่างผมเนี่ยตั้งแต่แรกเลยเนี่ยผมเลือก
อืม
low rise อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมซื้อ high rise เนี่ย มันยิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะแล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นมามันเสียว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 
เอาพี่คิดอย่างนี้จริงเหรอ อืม
ก็แต่ไม่ได้กลัวแผ่นดินไหวกลัวอย่างอื่น
เออ เออ
นะแล้วก็บอกว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรามองว่าพวก low rise ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเข้ามาในซอย
อืม
คือผมไม่ได้อยากอยู่ริมถนน
ติดถนนเลยเออเหมือนผมเลย
นะเพราะนั้นเราก็เลยเลือกว่าเฮ้ยมาอยู่ low rise ดีกว่า
อืม
แล้วก็สาเหตุสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าในขณะนั้นนะ low rise เนี่ยมันจะราคาไม่สูงมากนัก
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ต้องมาแข่งขันเรื่องความสูงความทันสมัยของตึกอะไรมากมาย
อืม อืมอืม
แล้วพอมันอยู่ในซอยปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าในความรู้สึกผม
อืม อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย
คอนโดเดียวกัน
เรามานั่งนึกว่าเอ๊ะการที่มีคอนโดที่เป็น low rise เนี่ยจำนวน
<laughs> ครับ
unit ของห้องมันไม่มาก
น้อยอืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอะไรนักหนา นะฮะแล้วเราเสียวมากว่าห้องใกล้
<laughs> เป็นคนเมืองอย่างแท้จริง
ๆ เราเนี่ยเกิด
จะงี่เง่าหรือเปล่า <laughs> เออเข้าใจ
พลาดท่าขึ้นมามันถูกต้อง มันจะกลายเป็นปัญหาซื้อแล้วจะไปย้ายไงอ่ะ
เออ เข้าใจ
ก็ต้องทนเหม็นขี้หน้ากันไปเนี่ยมันไม่ได้อ่ะเพราะนั้นเราก็
เออ
เอาละวะเสี่ยงน้อยหน่อยอัตราเสี่ยงน้อยกว่า
<laughs> ครับ อ่ะ
เราก็เลือกที่จะเป็น low rise ดีกว่า และที่สำคัญก็คือว่า ตอนที่ผมเลือกซื้อเนี่ย เขากำลังขึ้นโครงการเพราะนั้นเราไม่เห็นว่าเอ๊ะสภาพห้องของเราจริง
อืม
ๆ เนี่ย
เป็นยังไง
เวลามันขึ้นมาแล้วเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะโชคดีว่าหลังๆเนี่ยถ้าสังเกตก็คือว่าเขาจะสร้างเสร็จแล้วค่อยขาย
อืม
ส่วนใหญ่เขาเริ่มใช้คอนเซปต์นี้ เพราะว่ามันมีปัญหาว่าคนซื้อพวกคอนโดเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยอืม
บางครั้งเนี่ยไม่เห็นมันเห็นแต่กระดาษ
อืม
แล้วก็ไอ้โมเดลที่มันขึ้นมา
ใช่
แต่ไม่รู้หรอกว่าข้างๆมันไปติดอะไร
อ่าใช่
แล้ววันดีคืนดีพอสร้างมาจริงเอ้ามีเสาไฟฟ้าแรงสูงมาอยู่ ข้างหลังเลยข้างๆห้องเลย
ข้างๆห้อง
หรือบางทีไปชนกับอีกที่หนึ่ง
<laughs> เออ
พอมองออกไปแล้วมันเป็นทัศนอุจาด
อืม
ในความเห็นผมก็คือว่าเนื่องจากเราไม่รู้เนี่ยว่าเวลาขึ้นแล้วมันไปเจอกับอะไรมัน
อืม อืม
ไป front กับอะไร บางที่นี่โผล่มาเจอเมรุเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันหดหู่นะคุณตื่นเช้ามาเห็นเมรุอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยมันไม่ไหวอ่ะ
เออ เผาตลอด <laughs> เหมือนแถวเอกมัยอะ
เพราะนั้น <laughs> มันก็อันตรายใช่ไหม
<laughs> เออเออ
เพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ยคอนโดจำนวนหนึ่งเขาถึงบอกว่าเสร็จก่อน แล้วเขาถึงเริ่ม soft launch ที่จะขาย เพราะเขาต้องการให้คนสามารถไปดูได้ว่า
แต่มันก็แพงกว่าตั้งเยอะนะฮะถ้าเกิดว่าใช่คือถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อตั้งแต่ยังไม่สร้างเนี่ยกับสร้างเสร็จแล้วเนี่ยราคาสองเท่าเลยนะ
ใช่ อืม แล้วก็
มันก็แล้วแต่นานาจิตตังนะ
ใช่ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของข้อดีของ
อืม
low rise มันก็คือว่าเนื่องจากความสูงมันไม่มากนี่แหละ มันก็ทำให้ เรา จะเรียกว่าอะไรเดียมันเสร็จเร็วอ่ะการก่อสร้างนะไอ้
อืม
high-rise เนี่ยถ้าขึ้นพร้อมกันเนี่ย high-rise เนี่ยอาจจะใช้เวลา2 ปีกว่ากว่าจะเสร็จกว่า
อืม อืม
มันจะขึ้นฐานรากกว่ามันจะสร้างว่าโอ้โหคุณเอ้ยผ่อนสมมติว่ายังไม่เสร็จแล้วเข้าไปอยู่แล้วผ่อนระหว่างเขาสร้างเนี่ยนะ2
อืม
ปีกว่าจะเสร็จ
อืม
แต่ว่าไอ้ low rise มันแป๊บเดียวมันเสร็จ
อืม
แล้วมันปั๊บปั๊บปั๊บมันเข้าอยู่ได้เลยเพราะนั้นมันทันอกทันใจเรา
อืม
มากกว่านะ ถ้าคุณสามารถจะดาวได้ 20% หมายถึงว่าสามารถเก็บออมไว้ได้สัก 20% คุณอาจจะอัพขึ้นไปได้ถึง 4 เท่า เพราะแสดงว่าอย่างน้อยๆ คุณน่าจะมีรายได้ที่พอเนื่องจากพอดาวไปเยอะจำนวนหนึ่งไอการ afford ในการผ่อนจ่ายมันก็จะลดลง